สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้อนรับกันด้วยนะคะ เข้าสู่รายการแตกประเด็นค่ะ และวันนี้อยู่กับดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกค่ะ ต้องบอกว่ารายการนี้ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่จะหยิบยกทุกประเด็นร้อนค่ะ มาพูดคุยกันที่นี่นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมทุกท่านคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่อง 13 สยามไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมเราค่ะ สามารถที่จะสนับสนุนสินค้าของทางช่องได้ด้วยนะคะ ก็สามารถรับชมกันได้ค่ะ แล้วก็รวมถึงในวันนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเคยค่ะ ยังมีเรียกว่าแขกรับเชิญค่ะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นหลากหลายประเด็นที่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ติดตามไปพร้อม ๆ กันแน่นอนค่ะ และตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราก็พร้อมแล้วด้วยค่ะ ขอสวัสดีคุณวีระด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวีระ โอ้โห วันนี้บรรยากาศด้านหลังนี่คือกำลังเดินทางหรือเปล่าคะเนี่ย
กำลังเดินทางครับ
<laughs> ได้ยินว่าเหมือนว่าท่านกำลังจะเดินทางไปดูในเรื่องของการทุจริตอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ไปดูมาแล้วครับ ไปดูมาแล้วครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้สามารถออกสื่อได้หรือยังเอ่ย
ก็
หรือว่าจะต้องอุบไว้ก่อน
พูดคร่าวๆแล้วกันนะ
<laughs> ค่ะ
ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนว่า
ค่ะ
บริเวณด่านเจดีย์สามองค์
อื
นะ
ม
อำเภอสังขละบุรีเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็เชื่อว่ามีการขนสินค้าให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
อืม
ทั้งๆที่มีการปิดด่านแล้วก็คือตอนนี้เขาปิดด่านแล้วเขาห้ามคนไทยเข้า แต่คนพม่ามันเข้าได้นะ แล้ววันนี้วันศุกร์เนี่ยโอตลาดนะที่วัดสังขละเนี่ยนะ
อ้าว
คนพม่าจะแห่กันเข้ามาเยอะมากเลย
โอ้โฮ
นะเช้าวันนี้นะครับทุกวันศุกร์นะแห่เข้ามาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค แต่คนพม่าเนี่ยนะเมื่อวานเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดให้คน เข้าเนี่ยนะผมเดินดูเนี่ยไอ้ร้านค้าของพม่าเนี่ยนะครับตรงด่านเจดีย์สามองค์มันจะมีประตูแต่ละร้านมันจะมีประตูไม้เนี่ยเปิดเข้าไปในเขตฝั่งพม่าได้เลย แล้วมันก็
อ๋อ
ค้า ผ่านร้านมันอะออกข้างหลังต่อหน้าต่อตาผมก็ถามเฮ้ย เฮ้ย แล้วขนกันได้ยังไงเนี่ยไอ้ตมไม่ว่าเหรอมันก็ยิ้มยิ้ม
ค่ะ
<laughs> ยิ้มยิ้ม นะแสดงว่าตมรู้เห็นเป็นใจแน่นอนแล้วก็รถนะ18ล้อนะขนสินค้านะไอ้ ทะเบียน ไทย แต่ไปจอดอยู่หน้าวัดสังขละนะขนถ่ายสินค้าแล้วก็มีรถทะเบียนพม่ารถบรรทุกใหญ่ๆนะ มาขนถ่ายสินค้ารวดเร็วมากครับนะสินค้าเต็มรถเนี่ยมันใช้เครนยกนะ
โอ้โฮ อืม
เดี๋ยวเดียวเองครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ขนเสร็จรถพม่าก็ข้ามไปเลย ต่อหน้าต่อตาผมเลยแล้วก็มีนักเลงนี่นะผมว่ามีปืนด้วยนะ
ค่ะ
หลายสิบคนมีวอคอยรับรถแต่ละคันรถบรรทุก
อ๋อ
ทำกันอย่างโจงครึ่มนะครับโจงครึ่มเลยครับไม่เกรงกลัวอะไรเลย นะผม ถ่ายภาพวิดีโอเสร็จผมก็รีบถอนตัวออก <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ออกนะครับ
โอ้โฮ
ก็ต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันก็ทำกันแล้วเท่าที่ผมถามนะ เท่าที่ผมถามนะอันนี้ไม่ใช่ว่าผมยืนยันนะ
ค่ะ
ผมถามจากคนที่แอบให้ข้อมูลซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
อืม
บอกว่า ทหารรู้เรื่อง ตำรวจรู้เรื่อง
โอ้โฮ
ผู้ว่าในอำเภอรู้เรื่อง เห็นไหม
อืม
นะ ทำกันไม่ได้หรอกครับนะ
อ๋อแสดงว่า
แล้วก็ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวแล้วที่ด่านสิงขอนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นเช่นนี้
ค่ะ
ทางฝั่งนะแล้วก็แม่สอดนี่เราไม่ต้องพูดถึงนะครับแม่สอดก็ไม่ต้องพูดถึง
อื้อฮือก็อันนี้อาจจะ
เขาก็ทำกันอย่างนี้แหละครับเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
ปิดด่านก็ปิดไปทำคือคนไทยห้ามข้ามแต่พม่าข้ามมาได้
อืม
นะ นะครับแล้วก็สินค้าจากไทยก็ยังทะลักเข้าไปได้ทุกวัน
อืม
ผมไม่ได้อยู่ถึงกลางคืนนะ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่ากลางคืนมันก็ขนหรือไม่ไม่แน่ใจ
อืม แต่ก็อาจ
แต่เมื่อวานเนี่ยตอนกลางวันแสกๆเลยนะครับ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะคุณวีระเพราะว่าขนาดกลางวันนี่ยังทำกันแบบโจ่งแจ้งเลยนะคะ
ครับ
ในช่วงกลางคืนก็อาจจะง่ายดายขึ้นหรือเปล่านะคะโอเคอันนี้ก็มาอัปเดตกันนะคะเพราะว่าพอดีเห็นคุณวีระเนี่ยนั่งอยู่ในรถพอดีค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะประเด็นที่เราจะมาสอบถามคุณวีระค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของกรณีที่กัมพูชาค่ะในช่วงที่มีคนมาจับกุมคุณวีระในตอนนั้นเนี่ยอยากให้ท่านได้ชี้แจงนิดหนึ่งว่าในความคิดเห็นของท่านน่ะค่ะท่านคิดว่าเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศหรือว่าเป็นเรื่องของส่วนตัว
การเมืองแน่นอนนะเพราะว่า
ค่ะ
นะครับ วันที่ 29 ธันวาคม 2553 เนี่ยนะเวลา 9:30 นเนี่ยพอเราเดินเข้าไปเนี่ยนะซึ่งผมไม่จะเป็นคนนำเข้าไปนะ
อืม ค่ะ
คุณพนิษฐ์วิเศษสสพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนั้นนะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งตอนนั้นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี
อื
นะ
ม
ไอ้คุณพนิษฐ์วิกิตเศษเนี่ยมาขอให้ผมเนี่ยพาไปดูหลักเขตที่
ค่ะ
46 นะ บริเวณบ้านหนองจานนะตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ
อืม
นะเพราะเขารู้ว่าผมเคยเข้าไปแต่ผมก็ไปยังครั้งแรกที่ผมไปเนี่ยนะครับเมื่อเดือน กรกฎาคมปีเดียวกันเนี่ยนะผมก็ยังไม่ไปถึงหลักเขต 46 นะ ก็มีการถูกจับก่อน ในครั้งนั้นเนี่ยผมไปโดยการ
อืม
ร้องเรียนนะครับของนายทิติพัฒน์เสมาทองซึ่งเป็นนายก
ค่ะ
เทศบาล นะบ้านใหม่หนองไทรเป็นตัวนะเป็นนายกนะนายกเทศบาลบ้านใหม่หนองไทรนะคุณทิติพัฒน์เสมาทองเนี่ยร้องเรียนว่าแกเนี่ยไปขอออกรังวัดที่ดินนะกับที่ดินสระแก้วเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินสระแก้วเนี่ยเข้าไปรังวัดไม่ได้อ้างว่านะครับทหารกัมพูชาไม่อนุญาต
<chuckles> ค่ะ อ
นะแต่ทืหารไทยก็อนุญาตแต่ก็บอกว่าเสี่ยงเข้าไปวัดเอาเองเจ้าหน้าที่ที่ดินเข้าไปรังวัดเพื่อออกโฉนดไม่ได้คุณทิติพัฒน์ก็เลยมาร้องเรียนผมว่าเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยตชดเนี่ยไปปล่อยปละละเลยปล่อยให้เขมรมันเข้ามายึด
ม
ที่ดินของคุณทิติพัฒน์ได้อย่างไร
อืม
จะให้ตอบนั่นแหละผมก็เลยไปกับคุณทิติพัฒน์เสมาทองนะแล้วเราก็ถูกทหารเขมรมันจับ นะบริเวณที่ดินของคุณทิติพัฒน์
ค่ะ
แต่ตอนนั้นในเดือนกรกฎาเนี่ยนะครับ ทางตชดไทยก็ไปเจรจาแล้วก็ทางกัมพูชาก็ต้องปล่อยพวกเรานะเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนคือกัมพูชามันมาอ้างทับที่ดินไทย มันเลยมีข้อตกลงของคณะกรรมการชายแดนว่า นะครับให้ ทำบันทึกถ้ามันมีคนไทยเข้าไปตรงนั้นก็ให้ทำบันทึกแล้วส่งตัวกลับถ้าเขาไม่มีของผิดกฎหมายนะ ใช่ไหมครับคราวนี้ บริเวณนั้นเนี่ยพอเดือนธันวาเนี่ยคุณ อะไรอะพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ นะก็เลยขอให้ผมเนี่ยพาไปดูหลักเขต46นะเราก็เข้าไปแต่ผมเดินตามหลังคุณพนิษฐ์นะเพราะว่าผมเข้าไปที่หลังคุณพนิษฐ์แกเดินนำเข้าไปก่อนแต่ก็ยังอยู่ในบริเวณแผ่นดินไทยนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วทหารกัมพูชาก็มาจับไปอีกแต่คราวนี้จับแล้วเนี่ยทางทหารไทยกับตชดไปเจรจาพอเขารู้ว่าเป็นผม เข้าไปอีก นะกับคุณพนิษฐ์ มีคำสั่งจาก ผู้มีอำนาจในประเทศไทยส่งให้ฮุนเซนเลยครับ
อืม
มันเป็นเรื่องการเมืองครับ
ค่ะ
ต้องการที่จะเอาผมไปฆ่าปิดปากนะเพราะว่า เขารู้ว่าผมเนี่ยกำลังตรวจสอบการทุจริตของทหารกับตชด
อ
ตามแนวชายแดนืนั้นเพราะว่ามันมีการขนของเถื่อนของหนีภาษีของผิดกฎหมาย
ม
นะพวกแก๊ส หุงต้มแก๊ส LPG นะมันสำปะหลังข้าวนะจากพม่าไอ้จากเขมรเนี่ยที่มันทะลักเข้ามาสวม
ค่ะ
สิทธิ์นะ จำนำข้าวในเขตประเทศไทยพวกวัวพวกควายเถื่อนนะครับที่ทะลักข้ามแดนกัน หากินกันเป็นล่ำเป็นสันเลยครับ
อื้อฮือ
นะทั้งทหารทั้งตชดครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละมันต้องการผมไปฆ่าปิดปากไม่มีเรื่องอะไรหรอกครับ
โอ้โฮก็คือ
ผู้มีอำนาจไทยนั่นแหละทหารไทยนั่นแหละนะที่มันทุจริตนั่นแหละนะ
ค่ะ ก็คือทุจริตกันเสร็จแล้วก็เป็นการส่งแรงกดดันไปในช่วงนั้นใช่ไหมคะจากการเมืองฝั่งไทยทีนี้ค่ะต้องเรียนถามคุณวีระค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมีการพูดถึงว่าคุณวีระเนี่ยมีการปฏิเสธการขออภัยโทษจากกัมพูชาด้วยค่ะก็เลยอยากจะถามว่าทำไมถึงเลือกทางนี้ทั้งๆที่น่าจะเป็นทางที่จะทำให้คุณวีระเนี่ยได้รับอิสรภาพนะคะได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
เพราะมันมีเงื่อนไขตลอดตั้งแต่ผมถูกจับแล้วนะตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยก็คือให้ผมเนี่ยยอมรับสารภาพว่าผมเนี่ยเข้าแผ่นดินของเขมร
อืม
ผมบอกมันจะไปเข้าแผ่นดินมันได้ยังไงมันเป็นบ้านหนองจาน
อืม
ของประเทศไทย นะ แต่ผมถูกจับในเขตประเทศไทยแล้วผมจะไปบอกให้ผมยกแผ่นดินไทยให้มันได้ยังไงแล้วผมก็ขายชาตินะสิครับ
อ๋อ
มันต้องการปากผมปากเดียวนี่แหละเพราะว่าผมต่อสู้เรื่องเขตแดนมาโดยตลอดมันต้องการปากผมนี่ไปยืนยันแล้วมันจะได้ไป
ค่ะ
นะยืนยันกับคนทั้งโลกไปศาลโลกไงครับว่าเนี่ยเห็นไหมแผ่นดินเนี่ยวีระเนี่ยยังยอมรับว่าแผ่นดินตรงนี้เป็นของกัมพูชาไปแล้ว
ค่ะ
ไอ้ผมทำอย่างนั้นนะผมก็ ไม่ใช่คนไทยสิครับแล้วกลับมาแล้วผมจะมาสู้หน้าคนไทยทั้งประเทศได้อย่างไรอ่ะ
โอ้โฮ
รู้ไหมผมถูกจับในวันที่30ผมถูกจับวันที่29ธันวา53วันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณกสิทธิ์ ภิรมย์รัฐมนตรีต่างประเทศ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะบินไป นะเยี่ยมพวกเราที่คุกเปซอเนี่ยตอน1 ทุ่ม คุณกสิทธิ์ ภิรมย์นี่พูดกับผมเลยบอกให้วีระมึงรับสารภาพไปเหอะนะ มันจะให้พูดอะไรมึงก็ ยอมมันไปเหอะนะคนไทยไม่มีใครเขารู้เรื่องหรอก
ค่ะ
นะมึงกลับไปมึงไปพูดอะไร ก็ไม่มีใครรู้ผมบอกให้ไม่ได้เว้ยพี่นะ ความลับมันไม่มีในโลกแล้วคนอย่างผมเนี่ยนะผมไม่ใช่คนรักตัวกลัวตายนะ
ค่ะ
จะให้ผมเนี่ยโกหกเพื่อเอาตัวรอดเสร็จแล้วกลับไปโกหก คนไทยทั้งประเทศผมไม่ทำ
อ
ไม่ใช่ทำไม่ได้นะไม่ทำนะ
ืม อืม
ถ้าจะตายก็ให้แม่งตายไปไม่ทำนะผมต้องการที่จะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าแผ่นดินไทย นะ มึงจะเอากูไปขังมึงจะเอากูไปอะไรก็เรื่องของมันแต่กูไม่ยอมรับว่าเป็นแผ่นดินมัน
ค่ะแล้วก็
นี่ก็คือเงื่อนไขเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
คือถ้าแค่ผมรับสารภาพมันก็จะมีกระบวนการ นะที่จะช่วยปล่อย แต่ผมไม่ทำผมทำไม่ได้เรื่องอะไร ผมยืนกรานมาตลอดนะตั้งแต่วินาทีแรกที่ถูกจับว่ามันจับผมในแผ่นดินไทย
ค่ะ ทีนี้ขอเรียนถามเพิ่มเติมค่ะว่าณเวลานั้นเนี่ยที่ท่านมั่นใจแล้วก็ยืนกรานอย่างแน่นอนเลยว่าเราอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยอะไรที่ทำให้ท่านมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะชนอย่างเต็มที่เลย
เอาแผนที่ไง แผนที่ UN ก็มีแผนที่ไทยก็มี
ค่ะ
ทหารตชด.ที่เคยอยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับเขาก็ยืนยันนะไปถามท่านประสงค์สุนซีริท่านยังมีชีวิตอยู่นะ พลตรีมนูญกฤษรูปขจรนะพี่นูนก็ยืนยันหลังจากที่ผมถูกปล่อยมาพวกนี้ผู้ใหญ่พวกนี้ยืนยันกับผมหมด
ค่ะ
นะถามท่านบรรณวิทย์เก่งเรียนก็ได้เนี่ยเจ้าของช่อง13สยามไทยเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
จริงหรือไม่เนี่ย นะทหารทุกคนเขาก็ยืนยันว่าที่ผมถูกจับมันเป็นแผ่นดินไทย
อืม
นะแล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ กรมที่ดินสำนักงานที่ดินสระแก้วเขาก็ยังจะเข้าไปรังวัดที่ดินให้กับคุณทิติพัฒน์เสมาทองซึ่งเป็นตอนนี้แกเป็นอดีตแล้ว
ค่ะ
อดีตนายกเทศมนตรีบ้านใหม่หนองไทรไปหาแกสิแกยังมีชีวิตอยู่จริงหรือไม่
<chuckles>
เห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือผมเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนแล้วก็ในเมื่อหลักฐานมันชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับมันมีสระน้ำของ UN ที่ไป สร้างเอาไว้ในเขตไทยืนะอย่าลืมว่ามันเป็นศูนย์อพยพของผู้อพยพหนีภัยสงครามสมัย
อ ม
2518 เนี่ยนะที่UN เข้ามาทำค่ายอพยพ
ค่ะ
ให้กับพวกกัมพูชาเนี่ยค่ายอพยพมันจะไม่ไปอยู่ในประเทศที่มีสงครามนะค่ายอพยพมันจะต้อืงมาอยู่ในอีกประเทศหนึ่งที่มีพรมแดนติดกันนะ
อ ม ค่ะ
หลักฐานมันมีชัดทั้งหมดแล้วจะให้ผมไปโกหกตัวเองโกหก คนทั้งโลก
โอ้โฮ
ผมทำไม่ได้นะครับยังไงผมก็ทำไม่ได้นะครับนะคนอย่างผมในวีระเนี่ยเป็นคนพูดตรงไปตรงมาครับไม่กลัวอะไร
ค่ะ
ผมเป็นคนอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะผมไม่เคยกลัวอะไรหรอกครับและก็ไอ้กลัวตายเพราะเอาชีวิตรอดนี่ไม่เอาครับไปทำครับ
อืม
นะ
ค่ะ ค่ะงั้นก็ขออนุญาตเรียนถามต่อค่ะท่านค่ะต้องบอกว่าจากประสบการณ์ของท่านเนี่ยต้องบอกว่ามีประสบการณ์ที่เข้าใจแล้วก็มองเห็นเรื่องราวความเป็นมาของความสัมพันธ์ของชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชามาโดยตลอดทีนี้ณปัจจุบันเนี้ก็ยังคงมีปัญหาอยู่ท่านคิดว่าเรื่องอะไรที่เราควรจะเร่งแก้ไขหรือว่า บริเวณที่เป็นเขตแดนชายแดนตรงนั้นน่ะค่ะควรจะจัดการในเรื่องอะไรบ้างคะท่าน
ขอบคุณป้าเลยนี่ผมอยากพูดมานานแล้วนะ
<chuckles>
ปัญหาเนี่ยนะตามแนวชายแดนเนี่ยระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยทั้งที่มันมี
ค่ะ
MOU 2543 MOU 2543 นี่คือบันทึกความเข้าใจร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชา
ค่ะ
ซึ่งทำในรัฐบาลชวน2ซึ่งคุณ สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยเป็นคนไปลงนามไว้เมื่อวันที่ 11 มิถุนา 2543 เนี่ยนะเป็นการลงนามเพื่อไปทำการสำรวจแล้วก็เอาหลักเขต
ค่ะ
ซึ่งไทยเนี่ยทำกับฝรั่งเศสในปี 2447 ถึง
อืม
2450 หรือคศ 1904 ถึง 1907 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยไม่เคยทำสนธิสัญญาเขตแดนกับกัมพูชานะ
ค่ะ
ไทยทำสนธิสัญญาเขตแดนกับฝรั่งเศสเท่านั้น เพราะประเทศกัมพูชาเนี่ยก่อนหน้านะครับที่จะตก เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศสลาดของประเทศไทยนะครับตั้งแต่รัชืกาลที่หนึ่ง
อ ม ค่ะ
เสร็จแล้วไทยก็ต้องมาเสียให้กับฝรั่งเศสเห็นไหม ฝรั่งเศสมันเป็นเมืองขึ้นทั้งไทยทั้ง ฝรั่งเศส แต่พศ 2489 ถ้าจำไม่ผิด ฝรั่งเศสให้เอกราชกับกัมพูชา กัมพูชามันก็เลยได้สนธิสัญญานี้ไปด้วยไงครับ
อ๋อ
เข้าใจไหม
ค่ะ
แล้วคราวนี้มันมีหลักเขตที่มันมีการย้าย เพราะว่ามันมีการทำไม้นะนักการเมืองไทยเนี่ยมันไปทำไม้ นะมันก็ย้ายหลักเขตเข้าไปในกัมพูชาเพื่อมันจะได้ตัดลึกเข้าไป พอมันตัดไม้ในกัมพูชาหมดมันก็ย้ายเข้ามาในเขตประเทศไทยมันก็กลับมาตัดไม้ตามในชายแดนไทยอีกนี่ก็คือความระยำของนักการเมืองไทยื
ค่ะ อืม อ ม
นะ มันก็เลยเป็นหลักเขตมันหายไปหลายหลัก ดังนั้นเนี่ย MOU 2543 ก็คือให้สำรวจแล้วก็เอาหลักเขตไปปักในจุดเดิมที่ไทยกับฝรั่งเศสเคยทำสนธิสัญญาแบ่งเขตแดนเอาไว้
ค่ะ
แต่ดูนะครับตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเท่าไหร่อ่ะ20 กว่าปีแล้ว มันไม่ยอมทำให้สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผู้นำผู้มีอำนาจทั้งสองประเทศ
ค่ะ
มันต้องการให้เป็น พื้นที่ที่มีการอ้างสิทธิทับซ้อนเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะได้เป็น พื้นที่ที่ห้ามใครเข้า นะทั้งฝ่ายไทยมันก็จะได้เป็นพื้นที่ที่จะไว้หาประโยชน์ กัมพูชามันก็เหมือนกัน แต่ไทยกับกัมพูชาเนี่ย
อืม
มันเสียเปรียบตรงนี้ ไอ้ผู้นำไทยเนี่ยมันยอมให้เสียดินแดนไปบอกกัมพูชามึงยึดก็ยึดไป มึงยึดไปมึงก็ยึดโดยพฤตินัยมึงไม่ได้โดยนิตินัย ทางทหารไทยมันก็จะอ้างอยู่คำเดียวบอกเอ้ยเรายังไม่เสียดินแดน
อืม
เพราะว่ามันยังไม่มีการเปลี่ยนเขตแดน ยังไม่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาใหม่ นะยังไม่มีการยอมรับเขตแดนใหม่ กัมพูชามึงอยากจะยึดมึงก็ยึดไปโดยพฤตินัย ทางไทยมันอ้างว่ายังไม่ได้เสียทางนิตินัย แต่เสียทางพฤตินัยมันก็ชิบหายอะดิเพราะอะไรอธิปไตยไทยมันเข้าไม่ได้
<chuckles>
มันมีแต่กองกำลังกัมพูชามันเข้ามายึดหมดแล้ว
ค่ะ อ
เห็นืไหมไทยเข้าไปไม่ได้เลย
ม อืม
นะแต่ไทยมันก็ยอมเพราะอะไรผู้มีอำนาจไทยมันบอกว่า ไปทะเลาะกับมันทำไม ถ้าเราจะต้องไปเอาแผ่นดินเราคืน เราก็ต้องไปทำการรบ รบแล้วเราได้อะไรเนี่ย
อ
มันพูดอย่างเงี้ยื นะ
ม
มีอำนาจของไทยบอกรบไปมันก็สูญเสียด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
นะเศรษฐกิจเสียหาย แล้วก็บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยได้ดุลการค้าจาก ไอ้เขมรเนี่ยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านมันบอกว่าเราเอาเงินดีกว่า
อื
ไปเอาแผ่นดินทำไม
ม
เอาแผ่นดินมาแล้ว พวกมันเสียผลประโยชน์เพราะอะไรเพราะพวกมันไปมีธุรกิจอยู่ในกัมพูชา
ค่ะ
ไอ้พวกผู้มีอำนาจของเราเนี่ยเห็นไหมแล้วประชาชนไทยได้ประโยชน์อะไรประชาชนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืม
เห็นไหมแล้วเราเสียหาย ประชาชนกัมพูชามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะอะไรมันก็ไม่ได้ภาษีอะไรเพราะว่าไอ้ผู้นำประเทศมันเนี่ยฮุนเซนมันก็เสวยสุขจากไอ้ผลประโยชน์ตรงนี้ที่มันได้กับไอ้ผู้มีอำนาจ
อืม
เนี่ยแหละผมถึงบอกนี่คือความจริงที่คนไทยมันไม่ที่ส่วนใหญ่ยังไม่รู้ความจริงว่าทำไมปัญหามันคลาคาสังมันไม่ยอมทำให้จบ ทั้งที่ทำให้จบที่ง่ายดายมากปักหลักเขตแดนให้ชัดเจนตามสนธิสัญญาเดิมก็จบแต่มันไม่ยอมมันให้คาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยเพราะมันจะได้เป็นจุดที่นะเวลาที่เป็นอะไรอ่ะ
อืม ค่ะ
คนที่ทำความผิดทางฝ่ายไทยอ่ะเขาเรียกว่าพรมแดนธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะ
มันก็หนีเข้าไปมันเดินเข้าทั้งวันทั้งคืนได้เลย นะเพราะมันมีกองกำลังที่พวกมันรู้กันเนี่ยเป็นคนเปิด
อ๋อ
แล้วก็ขนของเถื่อนหาประโยชน์ เนี่ยนะฮะมันพูด คำเดียวมันบอกว่า ลบไปทำไม ลบไปแล้วก็สูญเสียทั้งสองฝ่าย
อืม
ไทยได้เปรียบ นะพวกมันหาประโยชน์กันดีกว่าเนี่ยมันพูดกันหน้าด้านๆเลยเนี่ยแหละคือปัญหาความจริงฟังนะว่านะเนี่ยนี่คือความจริงเลยนะวีระนี่ไม่ได้พูดเรื่องเกินจริงเลยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พูดเรื่องจริงทั้งหมด นะทุกวันนี้มันก็ยังเก็บสวยหาประโยชน์กันตลอดแนวชายแดน
อืม
นะทั้งทหารทั้งตชด.รู้ไว้ด้วย
อืม
และไอ้คนที่มันเป็นทหารใหญ่มันก็ยังมีอำนาจอยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้
ค่ะ
<laughs> เอ่ยชื่อรู้กันหมดทั้งประเทศเนี่ยจะให้เอ่ยไหมล่ะ
<laughs> น่าจะยังไม่ได้ค่ะท่าน <laughs> ค่ะท่านค่ะแสดงว่าจากที่ท่านพูดถึงมาเมื่อสักครู่เนี่ยเท่าที่ฟังอะค่ะก็คือแสดงว่าไม่ใช่แค่ผู้นำของในไทยแต่ว่าทางผู้นำของกัมพูชาเองก็คือมีการตกลงในเรื่องของผลประโยชน์ตรงนี้ก็เลยทำให้เป็นข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชามาสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันใช่ไหมคะ
ถูกต้อง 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 แล้วมันไม่ลบกันจริงหรอกถ้ามันลบมันก็ยิงกันปะปาเดี๋ยวมันก็หยุดยิง
อืม อืมก็คือพูดง่ายๆว่ารู้กันอยู่แล้วตกลงกันมาแล้ว
แล้วก็มันจะคุยกันว่าเวลาที่ประเทศมันมีวิกฤตทางการเมืองภายในอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องขอ ทำทีเป็นทะเลาะกันหน่อย
อ
นะเพื่อเรียกคะแนืนนิยม
ม
นะตอนนี้ไอ้พรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ยนะ People Party เนี่ยของไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันก็ใกล้ที่จะมีการเลือกตั้งใหม่แล้วมันก็เลยต้องหึ่มๆนี่แหละ นะ
อืม
แล้วก็ประจวบเหมาะเวลารัฐบาล นะที่ ทักษิณเนี่ยมีอำนาจเนี่ยมันก็ชอบจะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะ
อืม
มันก็เอามาเป็นเรื่องที่สร้างประเด็นแย่งพื้นที่ข่าวด้วยอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ
มีแต่เรื่องเลวระยำทั้งสิ้นแหละครับบอกได้เลยนะ
ท่านคะ ค่ะ
ประชาชนไทยประชาชนกัมพูชาไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับนะมีแต่ผู้นำผู้มีอำนาจทั้งสองประเทศมันได้ประโยชน์กัน
เออ ค่ะ ท่านคะทีนี้จริงๆจากที่ได้ถามท่านไปว่าเคยได้รับข้อเสนอให้ได้การพ้นโทษจากกัมพูชาณวันนั้นเนี่ยท่านก็ได้พูดแล้วแหละว่าชัดเจนว่าท่านไม่มีทางขายชาติแน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคำถามที่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ท่านจะยังตัดสินใจไปที่บริเวณชายแดนในวันนั้นอีกหรือไม่ท่านคิดว่ายังไงคะ
คือถ้าผมรู้ว่า ไอ้นักการเมืองไทยนี่นะ มัน พอมันรู้ว่าผมถูกจับแล้วเนี่ยมันจะให้ คุณเซนเอาผมไปฆ่าเนี่ยแล้วเรื่องอะไรผมจะไปอ่ะ ถ้าเรายังรู้อนาคตนะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับเพราะเราไม่อยากรู้อนาคตไงครับเราไม่รู้ไงครับ แล้วเราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวแล้วเราก็ไม่ใช่ความคิดเราเราไปเพราะคุณพนิษฐ์วิจิตรเศรษฐ์สสพรรคประชาธิปัตย์เพื่อนคุณอภิสิทธิ์เขาขอให้เราพาไป
อืม
แล้วเขาก็เดินคุยกับคุณอภิสิทธิ์ตลอดเวลาเราก็มั่นใจว่าถูกจับยังไงเนี่ยนะ นายกอภิสิทธิ์ก็คงไม่ปล่อยให้เพื่อนเขากับพวกผม 7 คนถูกจับหรอก
อ๋อ ค่ะ
แต่มันผิดคาดมันผิดคาดเห็นไหมื
อ ม
ไว้ใจนักการเมืองไม่ได้ผมบอกไว้ใจนักการเมืองไม่ได้แล้วคุณพนิษฐ์นี่นะอยู่ในคุกแค่10
ค่ะ
กว่าวัน11 วันนะถูกปล่อยตัวคนแรกดูดิ
อ๋อ
ผมนี่นะไม่ถูกปล่อยเลยนะ แม้แต่พวกคนอื่น6 คนเนี่ยได้รับการประกันตัวเนี่ยติดคุกแค่16 วันนะอีก6รวมคุณพนิษฐ์ด้วยนะคุณพนิษฐ์ได้ไปก่อนคนแรกวันที่11แล้วก็อีก5
ค่ะ
คนเนี่ยได้รับการประกันตัวในวันที่16 มกรา แต่วีระมันไม่ให้ประกันตัวมันบอกว่าวีระเป็นบุคคลอันตราย
อ๋อ
จะ แม้ได้รับการประกันตัวไปอยู่ที่สถานทูตไทยก็จะไปก่อ นะให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายกับประเทศมันวีระคนเดียวเนี่ยเฮ้ย มึงไม่ยอมปล่อยเลยเห็นไหมดูดิ
อืม
นะเป้าหมายคือวีระคนเดียวเลยแล้วมายัดข้อหาวีระกับคุณราตรีเป็นสายลับเพราะคุณวีระกับราตรีไม่ยอมรับ ว่าเป็นแผ่นดินเขมร
อืม
เห็น ก็เลยติดคุกอยู่2 คน
ค่ะ
แล้วก็มายัดวีระกับราตรีเป็นสายลับผมถามคุณหน่อยฮะ สายลับเอกชนมันมีไหมในโลกอะ
<chuckles>
นะ มันมีแต่สายลับของรัฐบาลถูกไหม
ค่ะ
แล้วประเทศไทยเนี่ย นะมันยอมให้เขายัดข้อหาคนไทยว่าเป็นสายลับใครเสียหายเอาผมถามหน่อย
อืม
รัฐบาลเสียหายสิประเทศเสียหายเสียเกียรติภูมิว่าประเทศไทยเนี่ยแอบส่งสายลับไปจารกรรมความลับในประเทศเขมร
ค่ะ
มันหาว่าผมไปจารกรรมความลับทางทหาร ทั้งๆที่ประวัติผมตลอดชีวิตผมไม่เคยไปทำงานให้กับไอ้หน่วยงานความมั่นคงผมไม่เคยไปเป็นสายลับผมเป็นคนตรวจสอบทุจริต ผมเป็นคนช่วยราชการต้านภัยคอร์รัปชัน
ค่ะ
นะหลักฐานผมมีชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคม แต่ประเทศไทยตอนนั้นกลับปล่อยให้เขายัดข้อหาผมเป็นสายลับคุณดูความเลวร้ายของมัน
อืม
มันยอมให้คนทั้งโลกประณามประเทศว่าประเทศไทยเนี่ยส่งสายลับเข้าไปจารกรรมความลับ
อื
นะแทนที่มันจะปฏิเสธบอกไม่ใช่วีระราตรีไม่ใช่สายลับ
ม ค่ะ
ทั่วโลกเขาปฏิเสธทั้งนั้นน่ะ มีแต่ประเทศไทยปล่อยให้เขายัดข้อหาคุณดูความเลวร้ายของคนไทยที่มันทำกับคนไทยด้วยกันแล้ววีระเนี่ยกับคุณราตรีไม่ใช่คนเลวร้ายเลยนะตลอดชีวิตการทำงานวีระมีแต่ทำประโยชน์ให้ประเทศนะ
อืม ค่ะ
ช่วย นะตรวจสอบการทุจริตก่อนที่วีระจะไปติดคุกเนี่ยในปี53เนี่ยนะครับ ปี43นะ วีระเป็นคนเอาพลตรีสนั่นขจรประสาทออกจากการเมืองเป็นเวลา5ปีนะไปดูประวัติ ปี 2551 วีระเป็นคนเอาทักษิณติดคุกนะคดีที่ดินรัชดา
อืม
นี่ประวัติของวีระนะคุณดูก็แล้วกัน
อืม
ชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมไม่เคยทำความเลวร้ายให้กับประเทศไทยเลยไม่เคยทำความผิดกฎหมายประเทศไทย นะครับแล้วมันจะไปทำความผิด กฎหมายกัมพูชาได้ยังไงเพราะวีระมันยังยืนอยู่ในเขตแผ่นดินไทย มันไม่ผิดกฎหมายไทยแล้วมันก็ไม่ผิดกฎหมายกัมพูชาแต่ปล่อยให้กัมพูชาเขาเอาไปยัดข้อหา ดูสิครับผมต้องไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในคุกเปซออยู่3
ค่ะ
ปี 6 เดือน 3 วันนะคุณ
โอ้โฮ
ไม่ใช่3 วันนะ3 ปี 6 เดือน 3 วันนะครับ ดูความเลวร้ายที่มันทำกับผม
เป็นเรื่องที่เลวร้ายจริงๆค่ะท่านขาพอได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะก็ทำให้เราทุกคนเนี่ยต้องคิดตามกันต่อไปแล้วว่าทิศทางจะไปสู่ความเลวร้ายมากขนาดไหนอีกอันนี้คือต้องบอกว่าในเรื่องแรกนี้นะคะที่ได้คุยกับคุณวีระนะคะในเรื่องของกรณีของกัมพูชานะคะแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะก่อนที่จะกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณวีระด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกว่าในวันนี้นะคะนอกเหนือจากเราจะมีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนต่างๆค่ะในช่วงของการแตกประเด็นตรงนี้มาให้กับคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็อย่าลืมนะคะกับการกดไลค์กดติดตามค่ะ Subscribe กันไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมช่อง 13 สยามไทยค่ะที่สำคัญค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ชมคะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราจะมีการ ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะเพราะว่าจะมีการติดตะกร้ากันไว้นะคะสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะที่บริเวณใต้คลิปนะคะสามารถกดดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะส่วนในวันนี้ต้องฝากกันไว้เท่านี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ